คุณหมอคะ ถ้าน้ำเดินกับมีเลือดออกต้องไปหาหมอไหมคะ สามสิบแปด สัปดาห์แล้ว คุณแม่ไปด่วนเลยค่ะ สำหรับคุณแม่ท่านนี้หลังจากที่พิมพ์มาก็คือตอบมาแล้วว่าคลอดวันนั้นเลย อาการที่จะต้องไปโรงพยาบาลเลยทันทีนะคะ หมอขอสี่ข้อค่ะ อันแรกมีท้องแข็งนะ ท้องแข็งเนี่ยคือแข็งถี่ๆค่ะ ประมาณสักทุกห้านาทีนะคะ จากลูกแรกไปลูกที่สองเนี่ยห่างกันประมาณห้านาที เวลาแข็งนะจะแข็งเป็นปั้นๆทั้งท้อง ลองกดดูค่ะ ถ้าบนแข็งอ่ะดูว่าล่างแข็งหรือเปล่า ถ้าล่างไม่แข็งอันนั้นไม่ใช่ บางทีเป็นจากลูกโก่งตัวนะคะ ถ้าแข็งถี่ๆทุกห้านาทีไปโรงพยาบาลเลย แต่ถ้าแม่คนไหนอายุครรภ์น้อยกว่า สามสิบเจ็ด สัปดาห์นะ ถ้าท้องแข็งประมาณสักทุกสิบนาทีนะคะ ให้ไปโรงพยาบาลเลย เพราะว่าเนี้ยเสี่ยงเรื่องคลอดก่อนกำหนดค่ะ ข้อที่สอง มีน้ำเดินค่ะ น้ำเดินเนี่ยก็คือน้ำไหลออกมาทางช่องคลอดมันจะไหลเหมือนฉี่เลยนะ แบบไหลเปื้อนเต็มขาหรือว่าเต็มผ้าเลย ซึ่งจะกลั้นไม่ได้นะคะ ไม่ใช่แค่แบบเปื้อนๆนะ อันเนี้ยต้องรีบไปโรงพยาบาลเลย ถ้าน้ำเดินเนี่ยก็คือมีความเสี่ยงที่แบบจะคลอดแล้ว แล้วก็มันจะเริ่มนับเรื่องการติดเชื้อใดๆอะเข้าไปแล้ว เรารอให้น้ำเดินจนถึงลูกคลอดได้มากสุดที่มันมีความเสี่ยงอะคือ สิบแปด ชั่วโมงนะคะข้อที่สามค่ะ ก็คือมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ เลือดที่ออกทางช่องคลอดอ่ะ ถ้ามันมีเลือดออกมานะ บางทีมันเป็นจากแบบปากมดลูกขยายเนาะ หรือในบางคนอ่ะมีภาวะเสี่ยง เช่น มีรกเกาะต่ำ มีรกลอกตัวก่อนกำหนดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเลือดมันออกมาเยอะๆนะ อันนี้คือต้องกรีดร้องแล้วก็รีบไปทันทีเลยนะคะ อันตรายมาก ข้อที่สี่ก็คือลูกดิ้นน้อยค่ะ เราเคยสอนกันไปแล้วก็คือเราจะต้องนับลูกดิ้นนะคะ หลังกินข้าวสามเวลา หรือว่าจะนับรวมทั้งวันเนี่ย ลูกดิ้นสิบครั้งทั้งวันก็ได้นะ ถ้าลูกดิ้นน้อยอ่ะให้รีบไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าเราจะต้องไปดูว่าน้องอ่ะยังสบายดีอยู่หรือเปล่านะคะ แม่ที่อายุครรภ์เยอะแล้วอ่ะก็กดเซฟคลิปนี้กันไว้นะ มีอาการเหล่านี้เมื่อไหร่รีบไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ชอบสาระดีๆกดติดตามหมอสูแก้วแก้วไว้นะคะ